สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมในการติดตามรับชมรับฟังนะครับผม มหาแหม่งครับผมมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ ลงทงลงทาอีกคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้มาอยู่ที่เอ่อมาเลาะหน้านะครับ บรรยากาศก็ โอ้ยบ้านนอกคือกันนี่แหละครับผมเนาะท้องไร่ปลายนาเนาะหม้องใดมันสิบ่บ้านนอก มาเบิ่งเอ่อเขตภาคกลางนะครับว่า มันสิมีมดแดงบ่เลยมาซ่อมเบิ่งนะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายนี่เป็นคลองนะครับฝั่งขวาเป็นทุ่งนาเนาะเป็นไร่นานะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นคลองน้ำต้นไม้หลายครับผมกกกฐินณรงค์เอ่ยกกยูคาเอ่ย กกไม้ธรรมชาติทั่วไปเกิดขึ้นเต็มเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ได้สังเกตได้อย่างหนึ่งคือ มดแดงบ่มีเลยครับ บ่มีหั่งมดแดงแม้แต่หั่งเดียวเลยนะครับ ซึ่งถ้า คน ทั่วไปก็คงสิบ่แปลกนะเพราะว่าหยังเพราะว่าเขตภาคกลางครับผมมีการ ใช้สารเคมีในไร่ในนา นะผมกำจัดพวกพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกโรคอิหยังต่างๆซึ่ง มันเฮ็ดให้มดแดงก็ บ่อยู่คือกันนะครับผม ส่วนใหญ่มดหมดก็อยู่บ่ได้นะครับผม อย่าว่าแต่มดนะครับผมแม้แต่ปลวกก็ยังบ่ค่อยเห็นนะครับผม จอมปลวกก็ยังบ่ค่อยมีนะครับ ทางเกินทางไปนาเนาะ บรรยากาศทางไปนาครับ เบิ่งบ่นะโอ้ เป็นงูซีวีไปอยู่นะครับผมสองฝากฟัง ถ้ายามมื้อแลงกัน ให้ว่าเป็นตาย้านก็ก็ว่าได้เนาะ <laughs> นะครับ แต่คนน่ะคนเพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่นะครับผมกำลังสูบน้ำเข้าเฮ็ดนาอยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่น ไปเรื่อยๆครับผมเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ไปนาไปนำนะครับ ก็ มาเบิ่งไว้พร้อมว่าหม้องไหนมันเฮ็ดไร่ไถนาได้นะครับพอสิได้ เอ่อเฮ็ดการเฮ็ดงานเรานำนะครับผมก็เป็นโอกาสหลายๆอย่าง ที่ให้เราได้มาเลาะเบิ่งพร้อมว่า หม้องไหนมัน มี มดดงมดแดงนะครับ มันสิมาแหย่นะครับแต่ว่าคือสิบ่มีนะครับเบิ่งแล้วบ่มีแท้ๆนะครับ บ่ทันได้เห็นเลยครับขับมานี่ ทางมดแดงปกติมันหาบ่ยากเนาะนะครับยิ่งใกล้น้ำจังซี่นะครับผมเนาะ ปกตินี่หาง่ายแต่นี่ก็ ทันได้เห็นเลย <laughs> นี่ฝั่งซ้ายก็เป็นคลองนะถ้าปกติบ้านเรานี่ โอ้ยมันบ่อึดแต่มดแดงดอกนะครับผมเนาะกกกฐินณรงค์จังซี่แฮ่งใบหลายๆจังซี่นะครับ เอาก็ เป็นใน ส่วนของภาคกลางเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไร่ไถนาเพื่อสิเอาผลผลิตข้าวนั้น หลายๆเพิ่นก็เลยต้องมีการ ฉีดพ่นสารป้องกันและกำจัดต่างๆนะครับผมซึ่งก็ เป็นตามนวัตกรรมเป็นตามเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับไปเรื่อยๆ อ่า ก็สิให้มันคือกันทั้งหมดก็เป็นไปบ่ได้เนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่า สำหรับภารกิจตามหารังมดแดงมื้อนี้ก็เฟลนะครับผม บ่มี ไม่เจอแม้แต่รังเดียวนะครับผมว่าขี่รถจังซี่สิเห็นบ่เนี่ยปกติแล้วนะ รังมดแดงบ่ได้หายากเลยนะครับผมขี่รถไกลก็พอนะแต่อันนี้ไม่มีแม้แต่รังเดียวนะครับผมบ่มีให้เห็นเลยแม้แต่รังเดียว เอาเอาเป็นว่าฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ